อู้ นี่เราจะไปไหน มาสวนครับวันนี้
เอาพอรถคันนี้มา
สวนอันนี้ปลูกอะไรเนี่ย ปลูกอะไรเนี่ย ตกหลุมซะเนาะว่านี่
เป็นน้ำไหล
ที่นอน มีกระท่อม
อยู่ได้ไหมเนี่ย เอามีไฟตกปลาด้วย เกินไฟปลา
ไฟไอ้นี่แมงหรือเปล่า เศรษฐกิจพอเพียง มีปล่อยปลาด้วย
มีปลาไหม
มี เอายางรถมาให้
ไม่ใช่แกเอามาโยนหรอบอก
ยางรถ 10 ล้อเอามาโยนใส่ ให้ปลามันอยู่
คอกหมู อันนี้ปล่อยหมูวันแรก
เอาพ่อยังไม่ได้ซื้อปั๊มน้ำใช่ไหมนี่ จ๋า ไปซื้อปั๊มน้ำเลย ไดโว ต้องตักถัง มาแล้วครับ กี่ตัวนี่พ่อ 12 ตัว เอาแล้วคอกนี่ล่ะ ยัง ได้ครับ นี่ 12 ตัว มีตัวผู้ไหมนี่ มีตัวผู้ไหมพ่อ เอาตัวผู้ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เอาไปตอนหมดแล้ว
จักเดือนนี่
เออ ไปซื้อนั้นให้พ่อเลย ตัวเองไดโว่อะ
หมูหันพอดี
ไปซื้อไดโว่ให้พ่อ
ที่จุ่มเอาเลยแหม
นั่นแหละ จุ่มมาเลย
มันต้องใส่ไฟ
พ่อได้ไปเอายางที่บ้านมาโยนใส่สระไหม เอายางอยู่ข้างกำแพงบ้านยายตุกอะ เอามาโยนให้ปลามันอยู่
ยัง ปลาปล่อยแค่ 200 ตัวเอง
วันนั้นผมว่าจะซื้อมาจากสุรินทร์อยู่ พ่อปล่อยปลาอะไร
ปลานิล ปลาตะเพียน
นิลกับปลาตะเพียน โอ้ อันนี้เป็นไฟ
ต้องมานอนเฝ้าบ่เนี่ย
นอนบ้านนี่ดีไม่อยากนอนครับ พ่ออยากมานอนอยู่ทุ่งนา ต้องมานอนเฝ้า
ไม่ไกลหมู่บ้านคนเลยนะ
นี่ก็
สระตรงนั้นเขาขุดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอวะ
ปลูกต้นทุเรียน
ไหน พ่อปลูกด้วยบ่ น้ำนี้ให้ไหลไปไหนพ่อ
มันไหลลง เก็บเอาไว้ทั้งหมด
นี่เด้ ไหลมานี่ ใช่ไหม
พ่อต้องทำร่องให้มันในนี้อีก
ไปเอาท่ออยู่ อันของสูมาอยู่
ใครเดินอันนี้
ท่อต้มแตก
ที่กินน้ำ
พ่อไปเอามาแล้วบ่
ว่างเสียงมันไหลลงไป
พ่อไม่เทบล็อกเลยเหรอ
ฮะ
เทไอ้กั้นบล็อกเอาอะ
โอ้ย บ่มีเงิน
ตามงบ เอากอไผ่ออก เป็นโล่งๆ เนาะ
โล่งแล้วเนาะ
อันนี้ต้นขนุน
จะเดินไฟหมู่บ้าน ซึ่งคืออุปกรณ์เบิด 3,000 กว่าบาท
ผู้ใดมาเฮ็ดให้
ฮะ
ผู้ใดมาเฮ็ดให้
เอาสร้างคน
นี่ปลูกต้นกล้วย ปลูกอะไร มีทุเรียนไหมนี่
ทุเรียน มีเงาะ มีลำไย
จะได้กินทุเรียน จะได้กินเงาะ กินลำไยแล้ว
หมูอุดอุด
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นั้นมาจ้า
ซื้ออะไร
ท่อน้ำหยดอะ ไม่งั้นก็เป็นสปริงเกอร์อะ เดิน ไปซื้อให้พ่อเลยวันนี้
มันต้องเสียบกับไฟฟ้าหรือ
ก็เสียบไฟฟ้าตัวเนาะ
ไม่ ก็นึกว่าแต่เอา
นี่วันนี้แหละไปซื้อให้พ่อเลย ซื้อที่เมือง
สายไฟจะมี
สายยางก็เอาประมาณ
ไดโว่
มาโลด 100 เมตร
หืม
สายยาง
ไว้รถนี่ด้วยบ่
ก็เอาไว้ใช้ไง
สายยาง 100 เมตร
หาได้แบบมาปิ้ง
เรามาล้างรถที่นี่ได้เลยนะเนี่ย ที่นี่
เอามา
อันนี้มันลึกไหมนี่ น้ำมันเยอะไหม
โอ้ สองมือไมโครเนาะ ลงไปวะ
มันเหมือนตื้นๆ น่ะ
เอ้ย บ่ตื้นดอก แต่กูว่าอันสิเฮ็ดแพกูยังเฮ็ดบ่ทันได้ได้เลย
พ่อเอาถังนี่น่ะ 200 ลิตรนี่แหละ
มีอยู่ เขาสิมาเฮ็ดให้อยู่
นี่น่ะ ถัง 200 ลิตรนี่
ทำอะไร
ไว้ทำแพไง
อ๋อ นี่ไง ใครปลูกผักอะไรนี่ ถั่วติ
ตาตุ้ยแกจะขายเดี๋ยวพ่อ ไอ้ถัง 200 ลิตรอะ แกบอกว่ามีเยอะดิ ใส่ถังนี้ ใส่ถังสักสี่ใบก็พอแล้ว มันก็ลอยได้แล้ว ถังสี่ใบ แล้วก็เอาดินมาถมตรงนี้อีก นานๆ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านครับ ออกทำแต่งาน นี่ก็จะออกไปแล้วเนี่ย เอาเหล็กเอาอะไรไปทำรถแล้ว เอารถพ่วงมาจอดนี่ <laughs> เดี๋ยวจะทำทางเข้าใหญ่ๆ
ทำโกดังเลยเนาะ มันไม่ไกลหมู่บ้านคนนะครับ ออกจากหมู่บ้านคนก็อีกนิดเดียวก็เจอละ มันไม่ได้น่ากลัว
เดี๋ยวไอ้ตรงร่องน้ำตรงนั้น เดี๋ยวถมให้มันทางเข้าใหญ่ๆ
น้ำมันเซาะ วันนี้เราขับคันเก่า
หมูนอนสบายเลยหมู เฮ้ย ตอนเย็นเดี๋ยวก็ไอ้ตังก็จะมาเล่นอีก
มันไปโรงเรียน
เดี๋ยวไปซื้อไดโว่
ทำไมมันนอนเหมือนแบบ อุ้ย ดูไอ้ตัวนั้นน่ะ มันเอาขาก่ายหน้าผากกู
ไหน
นั่นน่ะ
<laughs> บักหมอนี่แม่ คือสบายแท้วะ
หมูนอน สีแหม นั่นแหม
เสือสองตัว
เสือแหม
นี่ครับ ตอนวันนั้นก็มาตอนที่ถ่ายตอนนั้น รอบแรก บรรยากาศครับ
เลี้ยงคอกเดียวก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปแล้วกัน สวัสดีครับ
โอ้